ลาโกชี่ มีโอเคไอ้ก็อัพไอ้คำอัพ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะพวกเราถึงกันที่น้ำตกแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันที่นี่นะคะ
เสบียงอาหาร
มีเสบียงอาหารกันเพียบเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันเนาะไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ที่นั่งกันแล้ว แล้วก็ ปูปิกนิกนั่งกันตรงนั้นเลย พอเราอยากว่ายน้ำ เราว่ายตรงนี้ได้คือไม่อยากโดนทั้งตัว สุด ไหลไปแล้ว ไม่เล่นหรอก ตอนนี้จองหินกันคนละโขด นั่งอาบแดดกันนิดนึง รีแลกซ์พักสมองก่อนกลับนะคะ ไมโลก็อยากเล่น ก็เล่นคนเดียวแล้วก็ร้องให้เรียก ตอนนี้กำลังทำใจอยู่ยังทำไม่ได้ทุกคนว่ายน้ำไปกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยว อาจจะกินอะไรก่อนแล้วค่อยลงน้ำก็ได้อากาศหนาวตอนนี้ วันนี้วันหยุดอากาศก็ชิลๆสบายๆนะคะ ทุกคนกำลัง enjoy กับน้ำตก สบายใจได้ยินเสียงน้ำตก ใสมาก ลูกบอลจมน้ำอีกแล้วไมโล อะไรนี่ เอาดำน้ำลงไป มุดลงไป มุด มันก็ชอบหางานให้ตลอดนะไมโลเนี่ย โอ้ยดำน้ำแล้ว มันกำลังจะดำน้ำ come on ไมโล เร็วๆคาร์บอน ใช่ เร็วๆ โอ้ยกำลังนั่งแล้วกำลังนั่งก่อนนั่งครึ่งตัวก่อนแล้วก็ลงเรื่อยๆ อันนี้เราเตรียมส้มตำมานะคะ มาทำน้ำน้ำส้มตำมาเรียบร้อย แล้วก็มะละกอเรียบร้อย เราก็เอามาขยำใส่ถุงได้เลยพร้อมกิน วันนี้เมนูเรามีอะไรบ้างปะ
มีหมูปิ้ง
หมูปิ้งเลยเหรอ
หมูอบ หมูอบ หมูอบ
หมู
หมูอบ
อบไส้กรอก หมูแดดเดียว
ไส้กรอกอีสาน
ไข่เจียว
ไข่เจียวมี
ไข่เจียวส้มตำ ผัดกะเพราโห กินดีกว่าอยู่บ้านอีก ดูน้องด้วยนะยาดา พาสโปไมโล โอเค ตอนนี้ถึงเวลาทานข้าวกันแล้วนะทุกคน กินเสร็จแล้วก็เล่นน้ำเสร็จแป๊บหนึ่งเราก็จะกลับ ขยำแบบนี้เลย โอ้แซ่บ น่าจะมีปลาร้าเป็นตัวตัว เด็กอ้วนกินนะ ตอนนี้กินข้าวกันไปเรื่อยๆ มีส้มตำมีอะไรเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำแล้วไม่กล้าลง ดูก่อนว่าจะกล้าลงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดขาแตะน้ำแล้วก็ ดุ้งสะดุ้ง ใช่ไหมไม่รู้ ตอนนี้เราสงบศึกกันแล้ว ไมโบไมโลบอกว่าค่าสงบศึกหมูสามชิ้น ใช่ไหมป้าโบ อร่อยปะ โอ้น้ำส้มใส่กินในถุงเลยกะเพราไข่เจียวหมู ไม่รู้ว่าจะโดดหรือเปล่า ได้แค่ครึ่งตัววันนี้เดี๋ยววันนี้ ไม่รู้อ่ะ ดูก่อนหนาว โอ้ยหนาวไหม <laughs> My God โอ้ย หนาว มาใกล้ๆมาได้เปล่า ไปไหน โอเค หนาวเปล่า โอ้ยป้าโบยังไหวได้เลยอ่ะ เอาเลยตาอยู่เข้ามา Oh my Oh my god
โอ้หนาวหนาว
โอ้
หนาว
น้ำน้ำมันพัดไปเหรอ โอเค
ระวังหินนะลูก
โอ้โหหนาว หนาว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  ตัวโดดเลยอ่ะป้าโบนั่งลงแล้วช้า
ดูแล้ว ดูอย่างป้าดิ
แล้วเป็นไง
เสื้อหินสีขาวค่ะ
เอ้าคืออะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยใกล้ๆ
เป็นเป็นสีฟ้าเป็นสีฟ้า
เหรอ
แล้วก็ข้างล่างก็เป็นสีฟ้า
เขาเรียกอะไร Blue Rock เหรอ
Blue Rock I don't know what what happened to it. I still don't know.
โอ้
I think it's because of the water. Just look at it.
เหรอ
It's the water that makes it color. No.
ทำใจอยู่ ยังทำใจไม่ได้เลย
พี่ยังโดดเฉยอ่ะ
ยาดาโดดตุ้มเลย
พี่ยังค่อยๆลงนะ
ทำใจก่อนทำใจไม่ได้มันหนาว
ไข่จะตายอยู่
น้ำน้ำเย็นเหมือนแบบ
แช่น้ำแข็งอ่ะ
เหมือนกินน้ำใส่น้ำแข็งประมาณสักสอง น้ำแข็งก้อนใหญ่ๆสองก้อนสามก้อนในใน เอาคูถังหนึ่งก็ได้ แล้วก็ทิ้งให้มันเย็นๆเจี๊ยบๆนั่นแหละ เหมือนแล้วแบบ ตัวเราจุ่มไปทั้งตัว โอ้ยสุดยอด ทริปหน้าจะสรรหาพาไปเที่ยวอะไรแบบนี้อีก ถ้าแบบถ้าเกิดว่ามันยังไม่หนาวมาก ถ้ายังไม่หนาวมากจะพาไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพิกัดจะเขียนให้ตรง อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรายละเอียด
จะเขียนไว้ที่ตรง
Description.
โอเค เดี๋ยวเราจะเขียนรายละเอียดที่อยู่อะไรไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักที่ใหม่ๆ เดี๋ยวจะพาไปใหม่ๆเรื่อยๆจนกว่าจะ summer นะ เอ้ยจนกว่าจะ winter อีกทีนึงแล้วก็มา summer เลย ปีหน้าเดี๋ยวจะมี ตอนนี้กำลังวางแผนว่าจะซื้อ เต็นท์บนรถ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เต็นท์ที่ว่าอยู่บนหลังคารถอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาคิดก่อนว่ารุ่นไหนดีต้องศึกษาให้ละเอียดนิดนึงนะคะ โอ้โห ไมโล ตอนนี้ ต้องการเพื่อนเล่นมากก็เลยเอาลูกบอลตัวเองลอยน้ำเลยเนี่ย เอ้า go เร็วๆ ว้าว เร็วๆมาเลยเร็วๆมา ตรงนี้ก็สวยโอเคใช้ได้ แต่ว่าก็นะ มันก็ไกลไปที่ที่เรามานะ เดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าจะลงไปทางไหน เพราะว่ามันมีแต่หินน่ะ เลบอนไมโลอันนี้บอล
อะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
ขึ้นมาใหม่ ตั้งหลักก่อน
เออเออเออ
ตั้งหลักก่อน
เออเออเออ เออ อะไรบ้าง
กั้นหายใจก่อน หนึ่งสองสามเอาตีนเขี่ยตีนเขี่ย
วันเออ
นะ
เออ เออ
อยู่ไหนล่ะ
เออดูด้วย ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
Come on, go down.
ได้ไหม อาจจะคุยแต่ที่โดน
เร็ว มา <laughs> ไมโลมาไม่ได้ อยากตามมา <laughs> ไม่กล้า ไมโลนะสงสาร โอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไมโลครับ ไมโลมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยน้องหน่อย
มะยมนะคะ มีพริกเกลือด้วยเนี่ย อันนั้นคืออะไร มะยมดองลองกินไหมลูก ก็อยากกิน เออเออเดี๋ยว ไม่รู้แล้วป้าจะนั่งตรงไหนเนี่ย
มีแต่ของสอดท้อง
อันนั้นเปรี้ยวหรอ ไม่ค่อยเปรี้ยวหรอก
เอาเอามา
ป้าเดี๋ยว
ตอนนี้อากาศกี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณบ่ายสี่โมงแล้วไหม โอ้เอากินนะ กิน อืม ไม่ยอม อืม
ไปไม่ลงได้เป็นสี
เฮ้ย วัน ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องลาประกันไปก่อนสำหรับทริปนี้นะคะสำหรับน้ำตกส่วนตัวทริปนี้ค่ะ น้ำใสๆแล้วก็แดดแรงๆนะคะ ตอนนี้พวกสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปถัดไปพวกเรา Talontur จะพากันไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามชมกันตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
ดูวิวข้างหลังสวยดูนู่น น้ำตก background ภูเขา